ยังยืนได้อยู่
สวัสดีคนดูหน่อย
ฮะ
สวัสดีคนดูหน่อย
ฮะ
bye bye คนดูหน่อย
ไม่
นาวทักทายคนดูหน่อยดิ
ก็พอไม่เล่นเป็นคุณครูด้วยไงหนูไม่แย่
เอาเล่นได้ก็เล่นก็ได้เอา bye bye ชาว TikTok หน่อย
เอา
เล่น TikTok ไหม
ไอ้เกิดเยอะแยะไม่เอา ไป
อันนี้ปุ้ยฝ้ายนะครับปุ้ยฝ้ายจอมป่วน สนุกไหมเย็นนี้กินอะไรดี
ฮะ
เย็นนี้กินอะไรพอทำให้กิน
อยากกินอะไรไม่รู้
อยากกินอะไรปิ้งหมูไหม
อยากกินข้าวผัด
ข้าวผัดเหรอ ต้องกินเยอะๆนะหนูผอมมากเลยอ่ะ
หนูผอมแล้ว
ผอมสิไม่สวยเลย ต้องอ้วนๆกว่านี้ถึงจะมีแรง
ผอม ไม่หนูอยากไม่อ้วนหนูชอบผอม
ก็ต้องกินอะไรด้วยสิมันไม่มีแรงแล้วเดี๋ยวเป็นโรค หนูจะไม่แข็งแรงเอา
เอ้า ก็คนครูบอกแล้ว บอกหนูผอมหนูผอมหรืออ้วน
ผอมเกิน
ผอมอ้วน
หนูต้องอ้วนกว่านี้อีกนิดนึงต้องกินข้าวเยอะๆด้วยถึงจะแข็งแรง
เอ้า ช่วยด้วยหนูยืนไม่ได้
ฮะ
โอเค จัง หนูอยู่ตรงนี้ค่ะเอาเพราะทำไมต้องปิดแมสหนูไม่ปิดเลย
ก็เพราะมาจากกรุงเทพนะ
บาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายหน่อย
บายบาย หนูจะลงได้ไงวะ
บ๊ายบายหน่อย
แอบปะหนูนั่งอยู่
นั่งอยู่บ่ลงไปเล่นอันอื่นเร็ว
หนูจะลง
ลงไปเล่นอันอื่น
พ่อลองเล่นอันนั้นดูสิหนูเล่นไม่เป็น
ไปแล้วครับ ไหน ไหน
พ่อลองเล่นตอนนี้ดู
ไปดิ
หนูเล่นไม่เป็นหนูตัวเล็ก
อาฝ้ายตัวเล็ก
ตัวเล็กกับเธอตัวเล็กหนูโตกว่า
หนูต้องสวัสดีคุณครูด้วยนะ
เฮ้ยจะเจอสิ
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปโลตัสหนูจะซื้อของเล่นได้ถ้าหนูสวัสดีคุณครู
พ่อหนูไปเล่นนั่นกันนะ
โอเคไหมล่ะ
ไปเล่นนั่นกันนะ
ไปดิ
พ่อก็เล่นนั่นนี่สิไม่ละ
ไปโอเคไหมล่ะพรุ่งนี้หนูต้องสวัสดีคุณครูทุกเช้าเย็นนะ
โอเคไม่หนูอยาก
เดี๋ยวเราพ่อจะซื้อของเล่นให้
ให้อะแม่ พ่อมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาแม่หมุยมาเล่นด้วย
เล่นตรงนี้อ่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาแม่หมุยมาเล่นด้วยไง
หนูเล่นตรงนี้อ่ะ หนูเล่นวิดีโอเหรอ
ใช่เพราะจะถ่ายวิดีโอลง YouTube
เอาหนูก็มี
ก็พอจะลงถ่ายไว้แล้วก็เก็บไว้
หนึ่งสองสามไปเลยดาดีดาดีดาดีดาไอ้ดาจ้ะ
พ่อจะถ่ายเก็บไว้
หนึ่งสอง
ให้ฝ้ายดูตอนโตไง
ไป อุ้ยมันจะออกแล้วอ่ะ เอาพอเล่นเป็นไม่นะอ๋อพอโตแล้ว พอเล่นไม่ได้แล้วมันหัก มันหัก
บ๊ายบายกล้องก่อนพ่อจะจบแล้วเดี๋ยวพ่อจะเล่นด้วย
บาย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 